คนนี้สุดยอดเลยอะ MV เขาเนี่ยผมเห็นโอ้โหอลังการ
ค่ะต่อผมเข้าไป5ชิ้นด้วยกัน
ไม่ใช่พูดถึงเพลงหน่อย
ค่ะเพลงจนมุมนะคะได้พี่ต๋องกับเควิน The Begins นะคะ
พี่ต๋องอีกแล้วเหรอ
อีกครั้งหนึ่งครับ
คุณอา
ค่ะ ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่พี่ต๋องแต่งไว้นานแล้วแล้วก็พี่ต๋องก็ห่วงมากๆด้วยค่ะแล้วก็พี่ต๋องก็ได้ยกเพลงนี้ให้แท็บค่ะแล้วก็ซึ่งขอบคุณมากๆเลยที่ยกเพลงนี้ให้แท็บแล้วก็แท็บรู้ว่าพี่ต๋องงานเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็ยังแบบเจียดเวลาตั้งใจทำงานให้กับพวกเราขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ต๋องน่ารักมากนะ
มาแถวหน้ามากครับ ทางด้านนี้เลยดีกว่า
อ่ะน้องแอนครับ
เอาน้องแอนก่อนนะฮะ
ค่ะ แอนก็เป็นพี่ต๋องกับเควินเหมือนกันค่ะ
โอ้โห นี่แสดงว่าแต่ละวันที่พี่ว่างนะครับ พี่ต๋องครับ อ่ะแล้วอยากจะบอกอะไรพี่ต๋องครับ
เมื่อกี้เขาเพิ่งบอกว่างานเยอะอยู่
ไม่จริงๆแล้วพี่เขาเป็นคนมีฝีมือค่ะ
ครับ
เขา คือต้องบอกตรงๆว่าแอนเป็นคนไม่มีสไตล์แล้วพี่เขายังพูดเลยว่าแบบหาเพลงหรือแนวทางกับให้ตัวเองให้กับแอนนะคะยากมากๆซึ่งเพลงแอนเนี่ย ได้แทบจะสุดท้ายเลยมั้งคะ ได้ช้ามากๆเขาคงใช้เวลาคิด
แล้วทำไม
นาน
เป็นมาเป็นไปไงทำไมถึงมาจบที่เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ขอโทษค่ะ
ทำไมถึงมาจบที่เพลงนี้ได้
ด้วยความที่ พี่ๆกับผู้ใหญ่หลายๆคนเขามองว่าแอน ร้องกับเครื่องดนตรีน้อยชิ้นจะเพราะกว่า มีเครื่องดนตรีเยอะๆนะคะก็เลยมีเปียโนเป็นตัวหลักแล้วก็ดับเบิลเบสมาเป็น ลูกคู่ด้วยนิดหน่อย
ฟังเพลงแล้วตอนแรกชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะแล้วก็อยากจะไปอัดเสียงไวๆด้วยตอนแรกที่ฟังยังบอกพี่ต๋องเลยว่าอยากไปตื่นเต้นมากแบบ <laughs>
แล้ววันนี้ก็ได้มาร้องบนเวทีแห่งนี้แล้วอย่างเป็นทางการด้วยมาก
แล้วเพราะมากด้วย นะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับอ่ะคนต่อไปน้องทีครับ
ค่ะ
สำหรับเพลงของทีก็ได้พี่ว่านธนกฤษที่วันนี้ติดภารกิจมานะครับก็
ใช่แล้ว
อาจจะไม่มาก็ มีครูบิ๊กเป็นคนแต่งทำนองให้แล้วก็มีพี่ว่านเนี่ยเป็นจริงๆเรียกพี่ก็ไม่ถูกเพราะผมแก่กว่าครับแต่มันติดแล้วครับก็
ครับ
มีว่านนี่แหละเป็นคนแต่งเนื้อร้องแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ครับผม
ครับ ครับ
ก็เพลงนี้ค่อนข้างจะของแรงนิดนึงเพราะว่าหลังจากครูบิ๊กเขาเอาไป mix เสร็จเนี่ยครูบิ๊กก็เป็นนอนโรงพยาบาลเลย
เพราะว่าทำเพลงให้ทีเลยเหรอครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
เพราะเขาทำงานหนักอยู่แล้ว
ก็เลยประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยเข้าโรงพยาบาลไปแต่คงไม่เกี่ยว
พอเหมาะพอเจาะ แต่ว่า สุดท้ายเพลงก็ออกมาเพราะอย่างที่ตั้งใจไว้
เสร็จสมบูรณ์
เพราะมากครับผม
ฟังครั้งแรกรู้สึกไงบ้างกับเพลงตัวเอง
ฟังครั้งแรกรู้สึกว่ามันคล้ายๆเพลงเกาหลีนิดนึงครับ
ชอบไหมชอบไหม
เนี่ยตรงนั้นท่านจะชอบเกาหลี ครับชอบมากเลยเพราะว่าฟังครั้งสองครั้งติดหูแล้ว
ครับผม
ครับผมก็ ชอบแล้วกัน
นี่สั้นๆวันนี้ที่ว่าไม่มาเสียดาย
มาคนต่อไปเลยดีกว่า
ฝากเสียงไป ซานิ
ค่ะ ก็เป็นพี่สแตมทำให้ค่ะพี่สแตม มาทำให้ สุดยอดพี่สแตมค่ะพี่สแตม
ทำไมไปไปมาทำไมถึงมาลงเพลงตรงนี้ได้คุยอะไรกับพี่สแตมไว้หลายอย่างหรือเปล่าครับ
พี่ก็คงมองว่าหนูเป็นผู้หญิงแบบว่าไม่ค่อยแคร์โลกอะค่ะจากการที่คุยกัน
อ๋อ
ค่ะก็คือดูเป็นคนแบบง่ายๆลุยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีจังเลยนักร้องไม่ค่อยแคร์ <laughs> ไม่ค่อยแคร์
ไม่แคร์ค่ะ
Don't care โปรดิวเซอร์ก็ไม่แคร์เหมือนกัน
don't care ค่ะก็ทำอ่ะ
โปรดิวเซอร์แคร์สิถึงได้ดึงตัวตนออกมาไงเรา
จะมีใครไหมคะที่ทำแบบ จะมีใครไหมที่ทำวรรคหนึ่งแล้วเนื้อหามีเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละย้ำอยู่เลยนะ
อ๋อ ใช่แต่บอกนะ
แต่ผมชอบฟังแล้วมันสากปากอะค่ะเวลาร้องแล้วมันสากปาก
สะใจสะใจสะใจ สะใจ นะครับคนต่อไปครับ
แม็กครับ
ครับผมนะก็ชื่อเพลงทางเลือกครับ
ครับ
ได้พี่ชัดสมิธีช่วยแต่งให้ครับ
พี่ชาตินั่นเอง
ครับ
ดูอาจารย์ดูอาจารย์ดูอาจารย์
คือว่าแม็กโชคดีมากที่ได้มีโอกาสคุยกับพี่ชัดเยอะคือว่าพี่ชัดเขาใจดีมากครับเขาไม่รำคาญที่ผมโทรไปหาเขาบ่อยๆคุยเรื่องเพลงว่าพี่ชัดไม่อยากได้นู่นอยากได้นี่ตลอดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้โอกาสมากในเรื่องของแชร์เรื่องเนื้อหาของเพลงครับ ซึ่งทีแรกเนี่ยพี่เขาต้องการทำเพลงออกมาเป็นแนวในแนวรักทางบวกใช่ไหมครับแบบค้นพบรักครั้งใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมด้วย feel ตอนนั้นคือผมบอกว่า ด้วยฟังดนตรีแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันน่าจะไปในทางกึ่งว่าอาจจะต้องแยกกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือพี่ชันเขาเปลี่ยนให้คืนนั้นเลยครับ ใช่ซึ่งขอบคุณพี่ชัดมากครับ
ตอนที่โทรไปคุยกับพี่ชาติตอนนั้นเพลงยังไม่ออกถูกไหมฮะ
ใช่ครับยังไม่ได้อ่านเลยครับ
เราวาดฝันไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเพลงจะออกมาเป็นแบบนี้
ไม่คิดถึงขนาดนี้เลยครับดีใจมากดีใจมากที่คือได้เพลงมา เกินความคาดหมายของเราครับแล้วก็พอผมได้ฟังปุ๊บเนี่ยคือผมส่งเมสเสจกลับไปเลยว่าผมมีความสุขมากๆขอบคุณมากจริงครับผม
ชอบเลย แน่นอนขอบคุณน้องแม็กซ์ด้วยนะครับคนสุดท้ายแล้ว
กุญแจซอน
คุณจะโอ้โหนี่ คุณแจซอนออกมาเมื่อกี้เต้นสะบัดเลยนะครับ
ตกใจมากมีแดนเซอร์ส่วนตัวมาด้วย
ผมเพิ่งเคยเห็นน้องกุญแจซอนเต้นเต็มๆก็วันนี้เลยครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกเลย
ค่ะสำหรับหนูนะคะได้พี่แทนลิปตาค่ะเป็นโปรดิวเซอร์
โอ้โห
ค่ะ
พี่แทนเหมาะกับเพลงแนวนี้จริงๆนะครับ พี่แทนครับ
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะพี่เพราะว่าตอนแรกที่ได้ฟังเนี่ยก็คือเราก็ไม่รู้ว่าค่ะ demo อะไรอะไรยังไงเนี่ยเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยมีเพลงเป็นของตัวเองเนี่ยค่ะพอมาฟังตอนแรกก็ว่าเออเพลงมันช้าดีเนาะเราก็ต้องปรับอารมณ์อะไรเงี้ยพอสักพักหนึ่งพอหนูไปหาพี่แทนจริงๆเนี่ยหนูก็มาได้มาฟังแบบเต็มๆอะค่ะก็แบบก็ชอบมากอะไรเงี้ยเพราะหนู
ครับ พอช้าแล้วมาแดนช้าแล้วมาแดน
พี่หนูยอมรับหนูคุยกับพี่แทนครั้งแรกหนูบอกเลยว่าขอจังหวะแปลงร่าง
หมายความว่า
เซเลอร์มูนเนี่ยเหรอ
แน่แน่แน่ขอเลยค่ะ
ไม่รู้อะไรมันมาฝันค่ะพี่ทำให้เราแบบขออะไรเงี้ยแล้วแบบพอหนูจังหวัดมาตอนอัดเสียงแล้วกันนะคะก็บอกว่า
ครับ
<laughs> ชื่อจังหวะอัดเสียงอะค่ะ คือเพลงมันแบบว่าจังหวะมันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบพอด้วยเสียงเราเนี่ยเป็นแบบเสียงเนื้อเสียงหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาร้องอย่างเงี้ยพี่ๆเขาก็เลยบอกว่า
ครับ
หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแนวร็อกดี
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง นะคะมันก็เลยทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมาก็ดีใจมากขอบคุณพี่แทนมากค่ะ
เอาเลย เดี๋ยว โอ้ย เก่งนะเนี่ย คุณเจสันเกือบหาทางจบไม่ลง สุดท้ายก็ลงจนได้
ต้องขอบคุณพี่แทนจริงๆที่ช่วยให้จบลงกันได้
ขอบคุณพี่แทน เอาอย่างนี้พี่ตูน
ครับ
เราพูดถึงเพลงมาแล้วเรื่องของ MV บ้างซึ่งตอนนี้เนี่ย MV ที่ถูกปล่อยทาง True Music Television True Vision ช่อง 29 เนี่ย
ให้น้องๆเขาบอกดีกว่าว่ามีเพลงอะไรปล่อยมาแล้วบ้าง
เพลงไหนปล่อยแล้วแต่ว่าล่าสุดแน่นอนจะเป็นของซานิที่คือวันที่ 18แต่ตอนนี้มีใครปล่อยแล้วบ้างครับมียกมือหน่อย
ที่จะถึงนี้ คนแรกเลยนี่เลย
นี่เลย มี1 2 3 4มี5เพลงนะครับซึ่งก็สามารถขอได้เช่นเดียวกันนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าทุกเพลงมิวสิกวิดีโอสวยมาก
ใช่
นะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตามชมแล้วก็ขอได้เพื่อจะไต่ในส่วนของ True Music Top 20 ด้วยนะครับ
ใช่แล้วแหละครับแล้วก็รออีกสักพักหนึ่งรับรองว่ามีครบถ้วนให้ดูกันทั้ง 12 เพลง 12 นักล่าฝันแน่นอนทาง True Music Television True Vision ช่อง 29 รวมถึงทาง truemusic.com ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว